ปาด
สวัสดี
อืม
FC สุกูสุคนนะคะ แล้วแล้วก็ทุกทุกๆช่องพี่น้องปาดพี่น้อง
ว่าจังไดมาฮอดคือปาดโลด
ไปจั่งใดมาจั่งใดเดี๋ยวนี้คือมาด่วนมาฟ้าวแท้
ข่อยสั่นแหม
มาฮอดคือปาดโลด
อืม
ข่อยเห็นแต่อันเจจินดามาเล่าบ่ามื้อนี้ข่อยเป็นสั้นๆเนี่ยคือพี่บ่า
เจ้าเริ่มสิเป็นบ้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แม่นข่อยสั่นๆแหม
อ่ะ
โอ้เจ๊จินดาสิ
เขาบ่เคยสั่นสิจักเทื่อ
เจ๊จินดาสิมาเทียมตัวน่ะ
มาอั่นมาหลายเทื่อบ่เคยเป็น
จ้ะ
อืม
สิบปีสี่ศาสตร์บ่เคยฝัน
สิบปีก็บ่ฝัน
อืม ฝันแม่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่เคยฝันแบบนี้
อืม
ฝันจนสั้น
เมื่อคืนเอ้ยเมื่อเช้าตื่นมาก็ได้เว้าให้มนทการฟังอยู่น้อยๆแต่ว่าฝันแบบนี้นี่บ่เคยฝันบ่เคยฝันเป็นหยังคือบ่เคยฝันบ่เคยฝันเกี่ยวกับน้องผู้นี้แล้วก็รถคันนี้
อืม จ้ะ อืม
นะคะ แล้วก็มาฝันเห็นคล้ายๆกับฝัน เอ่อ ไปส้นกับเจ้าทีนี่แหละพี่น้อง ไปส้นกับภูมิเจ้าที มีแต่สุดอันอิหยังก็เขาเอิ้นสุดไทยใช่ไหม
จ้ะ
สุดไทยคล้ายๆก็ว่ามันเป็นไอ้สุดไอ้จะคือสุดของแม่ตะเคียน
อืม
ในฝันก็เลยว่า เอ้าสุดแม่ตะเคียน คือมาอยู่ต้นบักหมี่แหม่พี่น้องรู้จักต้นบักหมี่บ่
ต้นขนุน
ต้นขนุนพี่น้อง
จ้ะ
ต้นขนุนต้นโชคลาภเดะนั่น
มันนี้ก็เลยคิดว่า มานอนอยู่เฮือนมนทการ
ว่ามื้อคืนนอนอยู่บ้านมนทการแม่นบ่
หลายปี แมน
อืม
หลายปีซี่ศาสตร์สิบปีบ่เคยฝันเห็นอันเจ้าทีฝันเห็นรถส้นเจ้าทีแบบนี้น่ะนะ
อืม
เออแล้วก็บ่เคยฝันเกี่ยวกับเอ่อรถของน้องคนนี้
รถคันนี้
รถคันนี้
จ้ะ
มันก็เลยเป็นตื่นมากขนลุกแหมท่านผู้ชม
จำได้ทุกช็อตเลยแม่นบ่
ปกติจะไม่ค่อยจำแต่อันนี้จำได้
อืม อืม
ความหมาย
จ้ะ
หรือว่าเพิ่นจะมาให้โชคบ่เนาะก็เลยคิดวาจั่งซี้แหมพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วนั่นเจ๊ตังฝันอยู่เด้
ค่ะ
แต่ว่าบ่ถูกวะตีบ่เป็น
อืม
ลืมเอาสูตรบวก
อืม
ฝันเกี่ยวกับรถคือกัน รถคันนั้นนั่นเอาไปไว้อยู่ภูเก็ตบัดนี้ทะเบียนรถนะมันห้าศูนย์หนึ่ง กูเทื่อนี่มันสิเอาสูตรบวกนำหั้นนะมันก็สิเป็นหกศูนย์ศูนย์หก
จ้ะ
<laughs> แต่ว่าไปบอกพี่น้องคือบ่ได้เอาสูตรบวกเอาแต่ทะเบียนรถมันเลยได้หาศูนย์หนึ่งก็เอาแต่หาศูนย์ศูนย์หาผิดแต้มเดียว
จ้ะ
แต่ว่ารถคันนี้นี่เจ๊ตังก็บ่รู้เนาะว่ามันทะเบียนรถหยังกำลังไล่ไปถามน้องอยู่ว่ามันทะเบียนรถอีหยังตอนในฝันน่ะ คือไอ้รถที่แรกนั่นฝันสองเทือ ภายในคืนเดียว คืนเดียวนี่ฝันสองเทือที่แรก รถคันนี้นั่นหลานขับไปส้นเนี่ยหมุนหมดเทือแรก
จ้ะ
บันนี้เทือที่สอง ขับไปส้นกับต้นบักมี่นี่นะพี่น้องต้นขนุนนี่แหละมุนเจ๊ตังก็เลยว่าตายตายเป็นโทษละกูวันนี้ว่าจันเพราะว่ายืมรถเพิ่นมานะ
เจ้าครั้งที่สองนี่แม่นเจ้าของเป็นคนขับ
บ่ได้ขับ แต่ว่ากับหลานขับ
ลานขับคือเก่า
มันขับไปส้นสองเทือแต่ว่าเฮาไปนํแต่คนนี่บ่เป็นหยัง
โอ้
หูแต่ว่ารถคันนี้มันก็ส้นคักส้นแน่แท้
จ้ะ
นั่นแหมมันนี่ก็เลยไปเบิ่งเอ้าพี่น้อง นี่นี่จังสี่แหม่พี่รัต
อ่าอ่า
เอ้าเลี้ยวเบิ่งพี่น้องคล้ายๆแบบนี้แหละพี่น้องเห็นเป็นต้นเนี่ย เป็นต้นขึ้นมาสิ
จ้ะ
มันเป็นต้นขนุน เอ้าเขาก็มีสุดหอยแหมเป็นสุดเอ
สุดท้าย
แมนเป็นสุดหอยป๊าดตายละส้นหยังบ่ส้นมาส้นเจ้าที่เจตังว่า
อืม
ก็เลยว่า คือมาส้นเจ้าที่คักแท้เพิ่นสิบ่ให้เฮาซะบ่ก็เลยวาจั่งซี้บัดนี้มีแต่ไอ้สุดนี่ห้อย แล้วก็มีสุดตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ทับไว้อีกตัวหนึ่งนี่ห้อยไว้เฮ็ดจั่งใดน้อบาด
คล้ายๆสุดอันน้ำ
แม่น
ตะเคียนเขาเจ้าไป
ที่ที่เอาไปถวายจั่งซี้เนาะที่ไปถวายนำศาล
แม่น แม่นคล้ายๆกับว่า
นำหยัง
คันถือก็คือเฮาเอาสุดไปถวาย
อืม
แต่ว่าตั้งแต่ถ่ายคลิปมาหลายๆหม้องบ่เคยเห็นสุด ไทยไปห้อยอยู่ต้นบักมีจักเทื่อ
เห็นแต่อยู่ต้นตะเคียน
ก็เลยว่าเจ้าของฝันแปลก
จ้ะ
ต้นบักมี่
ค่ะ
สีสี
กับต้นขนุนตัวต้นมงคลตัวน่ะ
สีอิหยังน่ะชุดไทยน่ะเจ๊
อืม
ชุดมีทุกสี
อ๋อ
มีเขียวมีแดงมีอะไร
อ๋อ
อืม
บัดนี้ในใจก็เลยคิดเนาะ เพราะว่าเจ้าของนี่ ถ้าแม่นว่าติดตามรถไอ้ทะเบียนรถกับเจ้าของไอ้ฝันเกี่ยวกับรถนี่ปกติจะบ่ค่อยเล่าเนาะว่าเจ้าของบ่แม่นน่ะนะตีเลขบ่แม่นงวดที่แล้วก็ออกรถเจ๊ตังเนาะพี่น้องแปดหาเนาะน้องน้องแมวอันมันขึ้นรถน่ะนะ
อืม
จ้ะ
คันเฮาตามเฮาก็ถือจังซี่นะแล้วก็มาฝันว่าหาศูนย์หนึ่งถ้าแม่นว่าเฮาบวกสูตรเขามันก็จะได้อยู่แต่ว่าเฮาผัดเอาตรง แต่ว่างวดนี้ก็มาฝันเกี่ยวกับรถอีกเจ๊ตังก็เลย คิดว่า ฝันเห็นเจ้าทีภูมิเจ้าทีแบบนี้ กับเลขทะเบียนรถเจ๊ตังก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นทะเบียนรถพี่น้อง
ฝันอยู่เรือนมนตการ
บัดนี้ฝันอยู่เฮือนมนทการจักบ้านเลขที่อีหยังบ่เนี่ย
บ้านเลขที่เพิ่นนำ ต้องเอาสองอย่างเลย
แม่
หนึ่งเก้าเก้า
ลางเที่ยเพิ่นสิบังเราไว้
ฮะหนึ่งเก้าเก้าบ่
หนึ่งเก้าเก้า จ้า
ง่ายโพดบาทหนึ่งเก้าเก้า
เนี่ยหนึ่งเก้าเก้า
มันเป็นเลขเบิ้ลเลขหามจั่งซี้มันสิมักออกอยู่เดะ
หลังจากฝันแล้วพี่น้องเจ๊ตังก็เลยลุกขึ้นมา ไปหาต้นบักหมี่อยู่เฮือนมนทการมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ต้นบักหมี่บะ
เออ
มีอยู่บ่แม่น้อย
บ่มี มีแต่ต้นน้อยๆ
ต้นใหญ่มันเคยมีอยู่หันหนูว่า
แม่นอยู่หน้าบ้าน
คอยว่าบ้านเจ้านี่ต้องมีเจ้าทีแล้วก็สองคอยมั่นใจว่าค่อยความรู้สึกคอยเป็นจังซั่นเพราะว่า เจ้าอาจจะตัดถิ่มหรือว่าอีหยังนี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่เห็นต้นใหญ่
อืม
มีบ่
มีอยู่มีอยู่ต้นใหญ่
โอ้ยสาธุพี่น้อง
เฮียนหลังเก่าอยู่หน้าบ้านตะกี้
ค่ะ
อยู่หน้าหมอหน้าหมองจอดรถนั่นล่ะ
เออแม่นแม่น
ก็อยู่หมองกัน
ต้นใหญ่อีหลี
หรือว่าข่อยขี่รถมาดูแล้วข่อยก็บ่ได้เคยเอิ้นขอกเพิ่น
บ่เจ๊บ่เคยฮู้จักดอกเพราะว่าตะกี้เจ๊บ่เคยมา
ก็แม่นละเนาะอยู่ดีๆ มันฝันคักฝันแน่พี่น้อง
อ่า
อืม
ฝันแบบนี้ข่อยก็คิดว่าเพิ่นจะมาให้โชคเฮาแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าหมู่เจ้าเคยมีต้นบักหมี่อยู่นี้แม่นบ่
แม่นอยู่หน้าบ้านต้นบักใหญ่เอ้า
แม่น
เฮาอาจเพิ่นเพิ่นมาจั่งซี้นะอาจจะว่าขามว่ากายเพิ่นจังซี้นะเพิ่นก็เลยอาจจะทักมาทางฝันจังซี้นะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเลขทะเบียนรถ
แม่น
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เจตังถามเบิ่งก่อนว่าทะเบียนรถอีหยังไล่ไปถามน้องแล้วสองสามเก้าสี่จดจด
มาจดนะแม่
หือ
จดให้แน่
สามเก้าสี่
เก้าสี่วังหัน
ฮะ
เขียนทำแม่
สิบ่มางวดนี้ซะบ่มันมักสอนความตัว
มันมาบอกน้ำปูน
สองสาม
สองสามเก้าสี่พี่น้อง
สามเก้าสี่
สองสามเก้ากับสามเก้าสี่เลขสามตัว
จะมันมีห้องบ่
จ้ะ ก็เลยคิดว่า โอ้จังใดก็คิดว่ามาเด้อตัวนี้
สามเก้าสี่สองสามเก้าสี่
สองสามเก้าสี่
สามตัวเฮ็ดสองสามน้ำกับสามเก้าสี่
สองสาม
สองสามเก้า
แมนสองสามแล้วก็เก้าสี่สามตัวสามเก้าสี่
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้า
สามเก้าสี่กับสองสามเก้า
บ้านเลขที่
หนึ่งเก้าเก้า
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 อืม
ทะเบียนรถที่ชนเจ้าที่
แมน
ทะเบียนรถสอง
แต่ว่าถ้าแมนว่าพี่น้องถ้าแมนว่ามันออกตัวนี้เด้อต้องซื้อสุดมาไหว
อืม
เจ้าที่อยู่นี่หนูว่าเด้ออันนี้คือความเชื่อเด้อพี่น้อง
อันนี้สิบ่ย่านบ่ว่ากันเรียนสูตรโอนโอนเอง
เอาก็เพิ่น
จักสิไปห้อยไว้ไสมันบ่มีต้นแล้ว มันบ่มีแล้วตัด
บ่มีก็บ่เป็นหยังเฮาก็หา อันหมองเฮ็ดอันนั้นทำพิธีซื่อๆแล้วก็เฮาก็เอาออกก็ได้
อืม เขาก็ว่า ซื้ออัน
สองสามเก้าก่อนได้อ
เลี้ยงข้าวเพิ่นซื่อ
ผลไม้อาหาร
เออ
แล้วก็
หวาน
เฮ็ดทำพิธีแล้วก็เอาออก
สามเก้าสี่
แต่ว่าที่แน่ๆค่อยมั่นใจ
สองสามเก้า
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงได้อพี่น้องฝันแล้วก็ฝันแบบว่าฝันอีหลีฝันแบบนี้
แล้วก็
สอง
อีหลี
ตัดสามตัว
สามเก้าสี่ตัดยังไงล่ะ
เอาสอง
สองสาม
ตัดสองสาม
สาม
เก้า
เก้า
แล้วก็สามเก้า
แล้วก็สามเก้าสี่
ๆคือว่างวดก่อนเจ้าเห็นเลขอยู่บักม่วงเจ้าก็เห็นอยู่แห่งบ่นั่นจังซี้
สี่
สามเก้าสี่ไป
ข่อยก็เว้าอยู่อันจะคือไอ้งวดที่แล้วเห็นเลขอยู่บักม่วงเนาะ
เก้าสี่เก้าสามสองสามไปยังสี่แล้ว
มัน ตัวใดก็
หนึ่งเก้าเก้าบ้านเลขที่
สามแปด
แปดแปดเจ้าเห็น
สามแปดเก้า
อ่า
สามแปดเก้า
ตัดสองตัว
แต่ว่าข่อยก็ว่าอยู่มันคือแปดแปดข่อยบ่มักข่อยเลยบ่เอาแหม
ตัด เก้าสี่กับสาม
สาม
เออ
เก้าล่ะ กับสองสามนั่น
เนาะ
แม่น
เดี๋ยว
แต่ว่าเจ๊ตังก็ไอ้เห็นเลขอยู่นี่
สามเก้าน้ำ
แม่นตลอดเดะ
สามเก้าน่ะงาม
ค่ะ
ปีนั้นก็ไปขออยู่โพนปวก
อืมบ้านเลขที่เด้
มันสิหลาย
ค่ะ
เก้ตังก็เห็นสามแปดบ่
แมน
ซุ่มอื่นเห็นเป็นตัวอื่น มีเก้ตังเห็นผู้เดียวเป็นสามแปดเลขก็ออกสามแปด
ค่ะ งวดนั่นเนาะ
แมน
เอาจังไดเจตังพี่น้องฝากไว้ด้วยเจตังคิดว่า
ส่วนเจ้าที่ก็จะเป็นเจ้าที่อยู่บ้านนั่นตัวกับบ้านเลขที่นั่นแหละ
อืม น่าจะเป็น
ชนเจ้าที่
ทะเบียนรถ
เอาบ้านเลขที่เนาะ
หรือทะเบียนบ้านมา
เจตังมั่นใจว่า
แต่ว่าทะเบียนบ้านหลังนั่นคันว่าต้นต้นนั่นอยู่หน้าบ้านมันสองหาหาเด้
แหน่ยัง
เดียว
นี่
สินำไปอีกละบาด
มาลายบ่บาน
บ่แม่นมันบ่แม่นหนึ่งเก้าเก้ามันเป็นสองหาหา
หนึ่งเก้าเก้าหลังอยู่บ้านบ่
หลังใหญ่
อืม
อันหลังน้อยๆน่ะมันเป็นสองหาหาแม่น่ะหลังที่ต้นบักมี่ใหญ่น่ะ
เอาวงเล็บ วงเล็บไว้สกอนสนะ เอาตัวใด
อืม
คอยบ่รู้นำเด้อันนี้พี่น้อง
เป็นสองหาหามันบ่แม่นหนึ่งเก้าเก้าคันเฮียหลังนั่น
ฟันจนว่าสั้นทีเพราะว่าบ้านเป็นเรื่องจริงคุณ
แต่ว่าเจ้านอนอยู่เฮียนหนึ่งเก้าเก้าเอาก็แล้วแต่เจ้า
อืม
เขียนดาวเลือกเอา
แต่ว่าต้นมังมีก็อยู่หน้าบ้านสองหาหาอีหลีนั่นล่ะ
ตื่น ข่อยมานอนเฮือนมนทการนี่หลายปี
แต่ว่าเลขนี่มันจะเป็นเลขสามประตูคอยฟังคอยเบิ่งอยู่นี่
ฮะ
มันสิเป็นเลข
คอยว่าเลขมันจะเป็นเออเลขสิล่ะ
หามเลขเบิ้ลไปจั่งซั้นล่ะ
บอกโอ
อืม
บ้านเลข้ที่นี่ล่ะ
ค่ะ
ตั้งเกียบ่ออกทะเบียนรถว่า
จักสิเป่าหน้าเป่าท้าย
แม่นนี่ล่ะบ่ซั่นก็สิเป็นเลขหาบ
แต่ว่ามั่นใจ
อืม
แต่ว่ามั่นใจว่า
ทะเบียนรถ
กับทะเบียน
แต่แม่นเลข
มันต้อง
รถล่ะ
ทะเบียนรถ
มีอยู่ในนี่ล่ะงวดนี้พี่น้อง
เอาเบิ่งท่องดู
มั่นใจว่ามันต้องมีอยู่ในนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าว่าอยู่ดีๆ นอนมาสองปีบ่เคยฝันแบบนี้เนาะ
อืม
อืม
มาฝันคักอยู่นี่ติ
ก็ฝันคักโพดข่อยจนนอนบ่หลับตื่นมาตีสี่
อืม
นึกว่าผู้ใดอึ้มหรือว่าสันเอา
จำได้เลยติ
อืม
อีหยังอันนี้ตาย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 ข่อยว่าข่อย
อ่ะ
ตำคักตำแน่มันก็สิตำแล้วล่ะเลข
ก็คิดแต่บาดนี่สักพักพ่ออันนี่แม่นตำแล้วก็เห็นเห็นแล้วว่าอันเป็นอันเจ้าที่เจ้าทานนะแม่ฝันว่าเห็นเจ้าที่เจ้าทานแล้วก็ว่าเออมีรถคันนี้ฮู้ว่าเป็นรถน้องแล้วก็ร้านผู้นี้ร้านน้องตอบนี่ครับ
อืม
แล้วก็ไปก็เจ๊ตังนะสิจังสีนะก็เลยฮู้ว่าเป็นจังสีสักพักอึมสักพักแล้วก็เห็นแล้วก็ย่าน
อืม
ย่านแล้วก็จะเดินตื่นบาดนี้
อืมหาปีนมาบ้านี่
ก็เอาเอาตามใจเก้ตังนั่นล่ะเก้ตังมักตัวใดอันนั้นในความรู้สึก
แมน
ก็เขียนไปหมดแล้ว
ก็เลยก็เลยคิดว่าเนาะพี่น้อง
อ่า
เอาทะเบียนรถเป็นหลัก
อืม
แม่น
อืม
สองสามเก้าสี่นี่คือเป็นหลัก ส่วนตัวอื่นนี่สิเป็นตัวรอง
แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ
เออเพราะว่าเก้ตังเป็นคน
ฝันเด้
ฝันเป็นคนมีเส้นทางนี้
ค่ะ
เราก็มาฟ้าวมาจนสั่นฟ้าวมาสอนความฝัน
อืม
ความจริงข่อยว่าสิหาหาหมู่เจ้าอันก่อนหมู่พู้นแหล้วรอมนทการก่อนเนาะมนทการว่าถ้าไปพร้อมกัน
อดใจบ่ไหวเนาะเอ้ยฟ้าวมาบอก
อยากอยากเว้าอยากสอนแห้งเนาะ
แมน
สิมาสิขับรถมารถล่ะวันนี้
แมน
ฟ้าวมาบอก
ข่อยว่าให้ข่อยไปก่อนเด้อข่อยว่าสิว่าหาอันน้องเบลก่อน
ย่านบ่ได้ออกคลิปย่านบ่ได้เว้าสู่
ย่านบ่ได้ออก
ยังเรายันเราลืม
FC ฟัง
แม่นอย่าลืม
อืมยัน
ว่าตื่นขึ้นมาแล้วมาเว้าโอ้ยมาเว้าฝันหยังผู้หนึ่งแฮ่งกำลังนอนเนาะ
สองสามเก้าสี่
นี่คือทะเบียนรถ
ทะเบียนรถคันที่ชน
จ้ะ
อืม
ต่ำจนมุนเนาะนี่ล่ะ
ตามเธอแรกกะมุนแล้วครับ มาตามเธอสองอีกกะมุนอีก
จ้ะ
มันแปลว่าจังไดพี่น้อง
อืม
ทะเบียนบ้านนำบ้านเลขที่
ทะเบียนรถนี่คือสองสามเก้าสี่บ้านเลขที่ที่ฝัน
อืม ที่ไปนอนมื้อคืนบ้านมนทการคือบ้านหลังใหม่หนึ่งเก้าเก้า
อ่าแต่ว่า
ค่ะ
บัดนี้สองห้าห้าได้บัดนี้
ต้นบัก
สองห้าห้านี่ เพิ่นว่าต้นบักมี่เนี่ยต้นขนุนอยู่บ้านหลังนี้ ให้พี่น้องพิจารณาเอา
มันเป็นบ้านหลังเก่าที่รื้อออกไปแล้ว
ค่ะ
ต้นมังมีก็ปั๊มไปแล้ว
อืมบ่มี
ต้นใหญ่อีดีต้นนั้นอยู่หน้าบ้าน
อืม แม่น
เอาเอาจังสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าถ้าเกิดผู้ใดได้เบิ่งเนาะเจ๊ตังนะจะเน้นไปตัวนี้เด้อ
เออ
อืม
สองสามเก้าสี่ไผมักตัวใดให้ตัดเอา
อืม
แต่ว่าเน้นตัวนี้ แล้วก็มั่นใจในสุดนี้
เอาสองตัวมักคู่ใดบัดคือบ่ขีดเดียว
บ่เป็นหยังหรอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจะฝ้าวเธออันนั้นจังนั่นอีกเทื่อนึงก็ได้
มามาให้เพิ่นมาฝันบอกย้ำอีกแหน่เด้อมื้อแลง
เธอเพิ่น มันเธอมันหลายตัวเธอเพิ่นแบบว่าเฮามันสับสนเธอเพิ่นมาย่ำใหม่เนาะ
เออ เออ
อืม
ต้นขนุนนี่คือสองห้าห้าพี่น้อง
ให้
บ้านเลขที่เก่าที่รื้อไปแล้วต้นขนุนอยู่บ้านนั่นล่ะ
ต้นขนุนอยู่บ้านหลังนี้ แต่ว่านอนอยู่บ้านหลังนี้
แต่ว่ามันก็อยู่พื้นที่เดียวกันนั่นล่ะ
แมน
บัดนี้กัน166กับ6กับ9ซื่อๆดอกแล้วแต่
แต่ว่าอันนี้มันหักมันหักบะไออายุเจ้าของในนี่หาซองเลยไหม
มันมักอวยหัว
นั่น
อืม
เห็นไหม
นั่น
อาจจะเป็นห้าสองห้าไปจังสินะคิดว่าเลขมันจะเป็นเลขหาบด้วย
เนาะ
อืม
อาจจะพี่น้อง
เพราะว่าสองสองเจ็ดเป็นเบิ้ลหน้าวันนี้มาสามแปดแปดเบิ้ลท้ายเนาะวันนี้ยามันหาบนะ
ค่ะ โอเค
พอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนี้
เอา
พอแล้วได้หนึ่งคลิป
ให้ให้ให้
จ้ะ
FC นะคะ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะก็ให้ใส่สติใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าฝันแบบนี้ ปกติฝันจะบ่ค่อยจำแต่ว่ามื้อนี้จำได้คัก
เดี๋ยว จ้ะให้เจ๊ตังอัน
ก็เลยอยาก
บอกกล่าวเพิ่นนำแหน่เด้อ
ค่ะ
มาทุกเที่ยนอนทุกครั้งทุกครั้งได้บอกเพิ่นบ่
อืม
แมนบ่ท่านก็บอกอยู่บางเทื่อก็บ่ได้บอก
บอกบ่เจ้า
เมื่อคืนเราไม่
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเออเพิ่นก็เลยมาทักเนาะ
ได้บอกหรอกเราเมื่อย เออสิบอกจุดเพิ่นอยู่ดอก
จ้ะ
เดี๋ยวเจ้าบอกเพิ่นเด้อมื้อแลง
อืม
ค่ะ
เพิ่นอยู่หน้าบ้าน
สิบอกเจ้าที่เพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อ่ะให้ FC โชคดีสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
อ่าให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆนะคะ ขอบคุณเจ๊ตัง
ขอบคุณค่
คุณเจ๊ตังคร
นะคะ
ะ
ขัอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณ FC ด้วย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ